สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอด้าก็ยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งเราจะมาพักกันที่ฟาร์มสเตย์นะคะทุกคน ชื่อว่าคานดินฟาร์มสเตย์ บรรยากาศรอบๆฟาร์มสเตย์นะคะ ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็มีเมฆหมอกจำนวนมากนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างจะเย็นสบายนะคะ เวลาเดินเนี่ยก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในฟาร์มสเตย์นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวไอด้าพาเดินไปข้างหลังนะคะ ซึ่งเป็นที่พักเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของฟาร์มนะคะ เราก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ซึ่งอากาศดีมากๆนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะเรามาชมบรรยากาศรอบๆสถานที่พักหรือว่าฟาร์มสเตย์นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไอด้าพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลย ตัดภาพมาด้านหน้าของห้องพักนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ภูเขาลำธารแบบนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นในยามเช้านะคะ มีหมอกบางๆนะคะ มีต้นกระเพราแดงด้วยค่ะทุกคน นี่มีมะละกอ มีมะพร้าวนะคะ นี่เลย ข้างหน้ามีดอกบัวด้วยนะคะทุกคน ถัดมาอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นมะเดื่อนะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยมันคงไม่เหลือให้เป็นลูกสุกแบบนี้นะคะ <laughs> เราก็ต้องเก็บมาต้มกินก่อนนะคะ แต่ที่นี่เขาก็เก็บไว้ให้มันสุกแบบสุกบนต้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกเขาเอาไว้ทำแยมนะคะ แล้วก็เอาไว้ทำอาหารแบบอื่นนะคะ นี่ ที่ฟาร์มสเตย์นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยทุกคน สามารถที่จะว่ายน้ำท่ามกลางบรรยากาศขุนเขาแบบนี้นะคะ เฮ้ย เย็นเยือก <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้ไอด้าจะลองมาลงสระดู การเดินทางมาท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะคะ อยู่กับธรรมชาติบ้าง ชนบทบ้าง มันก็จะฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน
Beside otherwise, but I think the best if you want to see by boat.
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย